ลครับจุดพุไปแล้วเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะครับพุไปแล้วครับพุไปครับเราจะพาไปดูการแสดงนต่างนะครับหลังจากสวนมนต์เสร็จแล้วนะครับ หลังจากสวนมนต์เย็นเสร็จนะครับก็จะมีการแสดงต่อนะครับดูนะครับว่าจะมีการแสดงอะไรต่อนะครับเป็นตัวนี้ของ าจัง,งหวัดลำพูนอำเภอลิอนนะครับ ตัวลอยนะครับหมดลงไม่ตัวลอยนะครับนะครับนะคตอนไม่ตัลอยนะครับตอนนี้ครับขึ้นอีกแล้วครับขึ้นอีกแล้ว สื่อสารกันมานะครับ มานะครับมาในงานกระถิ่นที่วัดมะไลอ์อำเภอลีจังหวัดหนองอจังหวัดกำพูนนะครับที่มาสวดมนต์เย็นะนะครับแล้ววันนี้เช้าก็จะมีการเปิดนเนตรชามืดนะครับ เปดเนตรองพระพุทธที่อยู่ในสาลานี้นะครับตอนเช้ามืดนะครับตอนเช้ามืดนะครับ mm hmm. แล้ววกนี้ก็จะมีการแห่กองกระถินกันนะครับ mm hmm. วกนนี้หลังจากเปิดเนตรกันตอนประมาณน่าจะประมาณตีสามนะครับ ที่สามที่สี่ครับออแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการแห่กระทิ้นกันนะครับการแห่กระทินครับของวัดบันไล่นะครับในค่ำคืนนี้ก็จะมีการแสดงแบบนี้ให้ดูกันนะครับ สวัสดีวันไหลนะครับ ไม่แนะนําให้น้องๆหนูๆทำกันนะครับเป็นอันตรายนะครับเป็นอันตรายไม่นแนะนําให้เล่นนะครับสาหรับเด็กๆนะครับ แสดงสำหรับการแสดงไฟผู้ใหญ่ควรแนะนำเด็กๆได้นะครับมาเลยครับตัวนี้มามแล้วนะครับ แสดงนะฮะี่คือการแสดงนะครับการแสดง จอม์นเบรลิกนะครับที่มีแสดงให้เราได้ดูกันนะครับ การแสดงการแสดงแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดจา่ลวอำเภอนะครับจะมีการแสดงที่แตกต่างกันไปนะครับแล้ดวดูกัรใกล้ๆนะครับ ดี๋ยวโดนนะครับเดี๋ยวโดนนะครับโดนรับตังค์นะครับรับตังค์นะครับ นะครับนะครับเดี๋ยวจะจบไปอีกอ่ามีคนเอาตังมาให้อีกแล้วนะครับอ่านี่จบแล้วครับการแสดงการดูมิงโชเลยนะครับจบแล้วนะครับ ขอบอกว่าบอกว่าหลายชุดตัวมาตัวครัวตัวครัวผักนะมาก็เต้าอยู่แล้วว่าตัวตัวมานี่ผมดูให้ทุกคนเสียบให้เสียบเอ้าซ่าตัวควบเลยไปเลยไปเลยโอเค

่าวามก็หายหากเนี่ไปถ่ายตัวกัมจะพูดข่าวเนอะะเอวารำัที่หลวงพี่นะครับเด้อรับรางวัลที่หลวพี่อรับรางวัลแล้วนะครับรับรางวัลแล้วอา

ดงาที่านะครับูนเอเครับ้ะาเขาปิดตัวนะครับเอาต่ีต่อเ็ตัวเนอต้อตต่อทุกดนะับโอเคครับต่อไปก็จะเป็นการฟัง เป็นการเทศของพระนะครับเป็นการเทศของพระนะครับหลังจากจบการแสดงก็จะมาฟังัพระเทศต่อนะครับสสสมมมพราา พื่อไ้สันปุลบออกจรกุตสศนาขอ็เระอนิสง์ที่กับเจาทนี้จงามเนีามาถูกปาละสัทธาทั้าหลานีก็้เป็นหนสงฆแ่งกับเจ้าเรือที่วันละปฏิาตนัละส่วตัพขอที่จะผลบาลนี้คุปตาเจ้าสีริจัยคุปตะเจ้าศีรษเขาทีคุปตะเจ้าที่ยังศึษาคุปตะเจ้าพินังินาโรมาเป็นที่จังที่ตรงแก่พขะในกาลละันนี नमः तस्सा ซึ่งมะฮางการุณาเทศาตานุขันตนเจ้าใดปั้นเป็นไเนีรัมสิตางนเวทนาเป็นบุรีที่โย่ฮะออกไหมเป็นบุรีบุรีขี้โยเป็นยังไงรสชาติมันจะเป็นเปลือกมะขามผสมยาเส้นไง อันนี lo, kind of ้แรงเขาก็สูบสูบแบบว่าท่าแล้วเป็นรีซอสเนแถวนี้ยเขาจะเหม็นเขาจะเหม็นเราเราเราสูบเนี้ยเราสูบแบบทั่วไปอ่ะตามอันเนี้ยง่ายผู้หญิงเขาจะไม่ไม่ค่อยเหม็นแล้วไอ้คิโยเนี่ยมันเป็นเบลือกมะขามเขาบอกว่ากันโรคมะเร็งอะไรเงี้ยเขาบอกงี้แล้ว ตัวที่เอามาพันนี่แหละตัวที่เอามาพันเนี่ยคือตัวเขาใช้เป็นอะไรไปตองแค่ไปตองไปตองอ่อนครับไปตองอ่อนที่รีดนี่แล้วมาแล้วก็แล้วก็พันสายยาเส้นแล้วก็ใส่เปลือกมะขามด้วยอ๋อตัวนี้ใช่ไหมนี่คือไปตองใช่ครับด้านในนี้คือคือยาเส้นกับเปลือกมะขามเอามาใส่กันใส่กันอ๋รว่ามันดูดมันไม่แรงมันไม่ตึกใช่ครับจะนุ่มถ้าถ้าถ้าเรา เราไม่เคยไม่เคยดูดเนี่ยเราใส่เบอรมเขาถามเยอะๆนะอ่าก็จะเป็นแบบนี้ผู้จบทุ่มครับทดลองได้ครับเพราะถ้าถ้าเราไม่สูบแเราก็ไม่อยากเมื่อไหร่ก็มาใส่เงี้ยเพราะมันกระดับเหมือนกันดับดับคนเดียวมันอยากสูบเมื่อไหร่เราก็ไปจุดสูบอ๋อเป็นแบบนี้โอ้โก็ได้เว้ย

โอ้ลูกมาเหรอตามมาเลยว้าก้แล้วแก้ว้แห่แล้วสอั่วไอ้กนี้มาตดก่อไฟมันจงไ่อาเด็กๆอย่างงี้เด็กๆก่อไฟอ่ะออกมันใ้มีติมขายบบวะ แล้วไอ้ทีมน้กี่ทีมาเราจะไปไปที่อเมการ้านแต่ร้านมงกรมึงเอาอารมณผสมด้วยวัอ้ไปนานแค่ไหนวันนีถึงไหนแล้ววปนี้ถึงคลองขุ่นเวันนี้ไม่ได้กินแล้ว นะครับหนึ่งคม่ครับใชแล้วครับคมนะครับตอนนี้เป็นหน้าที่ของที่พระเทศอยู่นะครับ